วันนี้แอปดามนะคะเขามาชวนสำรวจตัวเองด้วยอัตราส่วนการเงินส่วนบุคคลค่ะ มันสำคัญยังไงนะคะ วันนี้อ้อมจะพาไปทำความเข้าใจค่ะ เพราะก่อนที่คุณจะไปวางแผนการลงทุนนะคะ ให้เงินเรางอกเงยขึ้นมาเนี่ย ส่วนสำคัญส่วนแรกเลยนะคะ เราต้องมาสำรวจตัวเองก่อนว่า เรามีความพร้อมหรือยัง part แรกนะคะ เป็นการวัดด้านสภาพคล่องนะคะ มีทั้งหมด 3 อัตราส่วนด้วยกันค่ะ 1 ก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องพื้นฐาน 2 อัตราส่วนสภาพคล่อง และ 3 อัตราส่วนสภาพคล่องต่อความมั่งคั่งสุทธิค่ะ แล้ววัดทำไมวัดไปเพื่ออะไรนะคะ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ อัตราส่วนสภาพคล่องพื้นฐาน มีไว้เพื่อวัดว่าเรามีเงินพอใช้อีกกี่เดือน หากแหล่งรายได้ปัจจุบันเราหายไป พูดง่ายๆก็คือถ้าเราตกงานนะคะ เราจะมีเงินพอใช้จ่ายกี่เดือน วิธีการคำนวณง่ายๆนะคะ ก็คือเอาสินทรัพย์สภาพคล่องนะคะ หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน สินทรัพย์สภาพคล่องคืออะไรก็คือเงินสดในมือนะคะ ที่สามารถพร้อมใช้จ่ายได้เลยนะคะ หรือจะเป็นเงินฝากธนาคารที่สามารถถอนได้ทันทีที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่เราใช้ต่อเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถค่าอาหารค่าเดินทาง แบบที่ไม่มีไม่ได้แบบนั้นเป็นต้นนะคะ ซึ่งค่าที่เหมาะสมออกมาแล้วเนี่ยเราควรจะมีเงินอัตราส่วนสภาพคล่องพื้นฐานอันนี้ไว้เนี่ย3-6 เดือน ในกรณีฉุกเฉินเกิดตกงานเนี่ยก็มีเงินพอที่จะใช้ 3-6 เดือนระหว่างการหางานใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนอัตราส่วนสภาพคล่องนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อวัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นในกรณีฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ก็จะคำนวณได้เหมือนกันก็คือสินทรัพย์สภาพคล่องนะคะ แต่หารด้วยหนี้สินระยะสั้นแทนหนี้สินระยะสั้นนะคะ ก็คือภาระหนี้สินต่อเดือนที่เราต้องชำระทุกๆเดือนอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เพื่อให้มีค่าที่เหมาะสมเนี่ยควรจะมีมากกว่า 1 นะคะ ก็คือสามารถที่จะชำระหนี้ได้มากกว่า 1 เดือนนั่นเองอัตราส่วนสภาพคล่องต่อความมั่งคั่งสุทธินั้นนะคะ
ส่วน
ก็เอาไว้วัดว่าสินทรัพย์ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่พร้อมเปลี่ยนเป็นเงินสดมาใช้จ่ายได้ทันท่วงทีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โดยใช้สินทรัพย์สภาพคล่องหารความมั่งคั่งสุทธิคูณด้วย 100 นะคะ ซึ่งก็ควรจะมีมากกว่า 15% ของสินทรัพย์ทั้งหมดใช่ไหมคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีสินทรัพย์ที่เป็นที่ดินอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจำนวนมากบางครั้งเวลาจะใช้เงินก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นเงินสดได้ค่อนข้างช้านั่นเอง part ที่2นะคะจะเป็นการวัดด้านหนี้สินนะคะ ซึ่งก็จะมี 2 อัตราส่วนที่สำคัญนะก็คือ อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์นะคะ แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้นั่นเองนะคะทำไมต้องวัดหนี้สินนะคะ ส่วนหนึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญสำหรับที่เวลาที่เราไปขอยื่นกู้สินเชื่อต่างๆนะคะ สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ ทางสถาบันการเงินเขาก็จะมาวัดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่า เรามีความสามารถในการก่อหนี้มากน้อยแค่ไหน เขาทำยังไงกันนะคะ ไปดูค่ะ วิธีคำนวณเขาก็จะเอาหนี้สินทั้งหมดเรามารวมเลยค่ะ ว่าเรามีหนี้เดิมอะไรอยู่บ้าง แล้วก็หารด้วยสินทรัพย์รวมค่ะ ว่า สินทรัพย์ที่เรามีอยู่มีอะไรมีบ้านมีรถไหมตีมูลค่าเราได้เท่าไหร่นะคะ จับมาหารกันคูณ100เนี่ยถ้าหากว่าเรามีมากกว่า 50% ก็คือครึ่งหนึ่งเป็นหนี้อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ในการยื่นสินเชื่อก็ได้นะคะ ส่วนอัตราหนี้สินต่อรายได้นั้นเนี่ยก็เอาไว้วัดว่ายอดหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือนไม่ควรเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะคะ จะได้ดูว่าอ๋อถ้ารายได้เรามี 100 บาท ถ้าเกิดเรามีหนี้สินเนี่ย40 บาท ก็ยังมีโอกาสที่จะผ่อนได้ต่อใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีหนี้สิน 100 บาทเป็นรายได้ แล้วเป็นหนี้สินที่ต้องชำระถึง 50 60 70 บาทเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปกู้หนี้ยืมสินได้อีก เพราะว่ามันก็จะไม่เหลือเงินใช้ในชีวิตประจำวันและ part ที่ 3 นะคะ part สุดท้ายค่ะ เป็นการวัดด้านความมั่งคั่งค่ะ มีอัตราส่วนที่เราต้องดู 2 ตัวนะคะ ก็คืออัตราส่วนการออม แล้วก็อัตราส่วนเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ อัตราส่วนการออมนั้นเนี่ยเอาไว้ดูว่าเราออมเงินในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ ซึ่งค่าที่เหมาะสมเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเก็บเงินมากกว่า 10%ของรายได้รวมนะคะ เพื่อให้เงินส่วนนี้ค่ะ สามารถที่จะเติบโตนะคะ ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ ส่วนอัตราส่วนเรื่องความมั่งคั่งก็วัดว่าเรามีอิสรภาพทางการเงินแล้วหรือยังนะคะ วิธีคำนวณก็คือเอารายได้จากการลงทุนต่อเดือนค่ะ หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน ถ้าหากค่านี้ออกมามากกว่า 1 ก็แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนั่นเองนะคะ เมื่อสำรวจตัวเองครบถ้วนแล้วนะคะ ว่ามีความพร้อมก็สามารถที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะ เพื่อเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนได้เลยค่ะ